สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสกายวอล์กที่จะเชื่อมไปยัง BTS ศาลาแดงแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศงาน ไทยแทร่ ซึ่งเป็นคำแสลงของวัยรุ่นนะครับผม ก็จัดขึ้นที่ห้าง Silom Complex นะครับผม ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผม ภาพและบรรยากาศจะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะเข้าไปชมภาพบรรยากาศตรงในส่วนของ ในตัวห้างนี่ฮะที่อยู่ตรงซ้ายมือผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมห้าง Silom Complex นะครับผม คุณผู้ชมเห็นป้ายไหมครับผมข้างหน้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคุณผู้ชมดูนะนี่ฮะนี่คร่าวๆนะฮะนี่ครับผม ไทยแท้นะครับผมไป เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลย นี่ครับผมเป็นห้าง Silom Complex นะครับที่มีบริการบริเวณการจัดงานนะครับ ไทยแท้ไทยแท้นะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมงานไทยแท้ด้วยกันนะครับผม เราเข้ามาแล้วนะครับว้าว ถือว่าเจอร้านที่มี แถวยาวเลยข้างหน้าผมเนี่ย ลองไปดูซิว่าเป็นอะไรเอ่ยน่าสนใจ เห็นจะมีคนมุงเนาะ นี่ครับเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเป็นขนมจีน เนี่ยเป็นขนมจีนนะครับผมคุณผู้ชมผมให้ดูภาพบรรยากาศนะ นี่ฮะดูบรรยากาศเห็นไหมฮะ ขนมจีนลูกชิ้น ตักเจ๊ก้อยอ๋อนี่เจ๊ก้อยเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมาเองเลยนะออกรายการหลายรายการนะช่อง3ช่อง7วันต่างๆนะคุณผู้ชมฮะน่าสนใจมากๆเห็นไหมครับ มี น้ำยากะทิแกงเขียวหวานอะไรต่างๆเนี่ยฮะ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูร้านตรงนี้กันบ้างเนาะ คุณผู้ชมอันนี้เป็นขนมหวานนะขนมของไทยนะครับ สมกับบรรยากาศเลยนะครับก็คือเป็นไทยแท้ ไทยแท้นะครับผมเนี่ยฮะเป็นขนมชั้น50 บาทสาคู ไส้ไก่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ร้านนี้เลยนะครับขนมไทยงานช้างเห็นไหมครับ ป้ายข้างหน้าเรานี่เป็นขนมไทย งานช้างนะครับ ก็จะมีหลากหลายเลยเนี่ยฮะผมให้คุณผู้ชมดูป้ายเห็นไหมครับผมขนมใส่ไส้ดอกไม้ขนมตาลขนมชั้นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะนี่ฮะ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมหันให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศโดยแนวยาวนะครับผม นี่ครับผม ในแนวยาวตรงนี้เลยนะนี่ฮะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นทางเข้าไหมครับผมก็จะ เดินตรงมานะครับผม นี่ฮะ บริเวณการจัดงานเนาะครับผมเดี๋ยวเราจะไปในส่วนอื่นกันบ้างนะครับนี่ฮะก็จะเป็นพระสวยเงินสะพรั่งนี่ฮะ พระสวยเงินสะพรั่งนะครับผมก็จะมีกำไลมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับคุณผู้ชมน่าสนใจร้านนี้เลยเนาะ นี่ขายเสื้อผ้านะเสื้อผ้าเด็กก็มีน่ารักจริงนะเห็นนะฮะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขายพวก กำไลอะไรอีกร้านหนึ่งเนาะร้านนี้ นะครับผม เป็นคริสตัลเป็นอัญมณีสร้อยกำไลอะไรต่างๆนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับผม ก็ใครสนใจเกี่ยวกับจิวเวลรี่เครื่องประดับต่างๆก็มาซื้อกันได้เลยนะนี่ฮะผมให้ดูอีกร้านหนึ่งนะฮะร้านนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าเนาะ ร้านตามป้ายเลยนะคุณผู้ชมนะ แอนเนตตี้แบงคอกนะครับผมนี่ฮะ ก็มา ถึงตรง บริเวณ ด้านหน้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อในส่วนอื่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ งานจัดถือว่าค่อนข้างตื่นตาตื่นใจนะข้างหน้าแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะการ decorate ถือว่าสวยงามจริงนะตรงนี้ก็จะเป็นพวกถั่วเป็นของแห้งๆทานเล่นน้ำผลไม้เนาะอันนี้แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลอดช่องวัดเจดนะครับเมี่ยงปลาทู80 บาทนะครับตรงนี้ฮะนี่ฮะ นี่ บริเวณการจัดงานนะครับว้าวถือว่า สวยงามจริงๆเนาะเดี๋ยวเราจะขอเดินในฝั่ง ซ้ายมือฝั่งนี้ก่อนเนาะคุณผู้ชมครับผม เพื่อที่จะเก็บให้เป็นแถวเป็นแนวจะได้เก็บได้ครบครันนะครับไม่ขาดตกบกพร่องไปนะครับผม สไตล์ Siam Survey แล้วก็เจาะลึกตรงนี้เป็นน้ำผลไม้เห็นไหมครับผม น้ำผลไม้มีน้ำอะไรเสาวรสน้ำฝรั่ง บีทรูทต่างๆเยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นถั่วนะครับผมคุณผู้ชมเห็นไหมฮะดีนัทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นถั่วดีนัทนะครับ ว้าวน่ากินเนาะนี่ฮะ นี่เป็นถั่วต่างๆหลากหลายเดี๋ยวผมถ่ายคุณผู้ชมดูนะฮะนี่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแอลมอนด์แมคคาเดเมีย นะครับหลากหลายเลย นี่ฮะ นี่ แม่ร้านดีนัทนี่จัด บูธได้แบบสวยงามจริงนะฮะผมให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมฮะ นี่ครับ สำหรับใครสนใจถั่วเนาะก็มาอุดหนุนที่ร้านดีนัทแห่งนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อที่ร้านนี้กันเลยครับคุณผู้ชมครับ มี นี่ฮะ หนังหมูกากหมูนะครับผมนี่ฮะ แคบหมูต่างๆนะนี่น่าสนใจ แคบหมูติดมันนะฮะ
ถามเลยนะคะ
นี่ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100ค่ะคุณลูกค้าถ้าเป็นถุงใหญ่200
ถุงละ 100เนาะ
บาทถุงเล็ก100 บาทก็มีนะคะ
อ๋อครับผม
กดได้เลยค่ะน้ำพริกเล็กก็มีกระปุกเล็ก50
น้ำพริกหนุ่ม
บาทกระปุกใหญ่100 บาทค่ะ
พริกหนุ่ม
สามารถเก็บในช่องฟิตได้2 เดือนเลยนะคะคุณลูกค้า
พริกหนุ่มเนาะ
อะไรครับ
50ใหญ่ 100
ใช่ค่ะ 100 บาทอะไรอันใหญ่100 บาทอันเล็ก50 บาทสีเขียวเผ็ดน้อยสีแดงเผ็ดมากค่ะ
โอ้ครับผมครับ
ไส้อั่วขีดละ50 บาทนะคุณลูก
จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับผม ไส้อั่ว50 บาทเนาะมาซื้อกันได้เลยเดี๋ยวเรามาต่อที่เนี่ย ปลาทูนะครับคุณผู้ชมนี่ โรงนึ่งมาเองนะ130นะคุณผู้ชมเห็นปลาทูไหม เค็มน้อยอร่อยไร้สารนะ ปลาทูแดดเดียว100 บาทนะครับปลาทูต้มเค็มผมให้คุณผู้ชมดูนะ นี่ปลาทูต้มเค็มนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก หมูยอ อันนี้กล่องละเท่าไหร่
กล่องละ120
กล่องละ120น่ากิน ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณมาก นี่ก็ผมก็ตามนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม1แพ็ค120 2แพ็ค200นะครับผมเรามาต่อกันที่นี่เลย Little C เลยเห็นนะนี่ Little C แล้วครับผมนี่ก็ไส้ครีมมะพร้าวอ่อนนะโอ้โหว้าวตรงเนี้ยตัวนี้ไส้นี้น่ากินมากนะครับผม ก็มาจัดกันได้เลยนะ ชิ้นละ25 บาทเห็นไหมฮะนี่ฮะราคาตามป้ายเลยเนาะน่ากินนะ ครับผมตรงนี้เป็น อะไร มีไส้กรอก
ชุดเล็ก60 บาทชุดใหญ่99เลยนะคะ
ครับผม ไส้กรอกเยอรมันเลยเนาะ
ไส้กรอกเยอรมันนะถ้าเป็นตัวพรีเมียมราคาเริ่มต้น
อันนี้ขายยังไงครับ
ตัวนี้เซ็ตเล็ก60 บาทชุดใหญ่99ฮะ
อ๋อ60 99ครับผม ขอบคุณครับผมก็น่ากินนะครับใครสนใจไส้กรอกเยอรมันนะเรามาต่อกันที่ตรงนี้เลยนะอาหารคลีน50 บาททุกเมนูเลยนะนี่เรามาดูกันบ้างว่า มีอะไรบ้างเนี่ยครับครัวแม่อิ่มให้คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะ นี่เป็นครัวแม่อิ่มนะครับผม50 บาททุกเมนูเลือกเอาได้เลย
มาดูก่อนได้เลยนะคะ
กล่องละ50 บาทเลยนะ
50จ้า
50 บาทไม่แพง
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะมีหมูมีปลา มีไก่มีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะเมนูเส้นก็มีนะคะ สแกนได้นะ
มีหมูมีปลา มีไก่เมนูเส้นก็มี แล้วก็สแกนได้ด้วยเยี่ยมมากมากเลยนะฮะ
มาดูก่อนได้เลยนะคะ
ข้าวปลาซาบะย่างเห็นไหมคุณผู้ชม70 บาท ไม่แพง
ปลาสบะเมนูเดียวค่ะที่70 บาทเที่ยวช้อนติดไปนี้
สลัดอกไก่พริกไทยดำ50 บาทไม่แพงนะ เดี๋ยวผมหันกล้องให้คุณผู้ชมดูนะนี่นะ ตรงนี้หมูปิ้งนมสดเห็นไหมข้างหน้าผม น่ากินมากเห็นนะครับ น่าจะไม้ละ10 บาทนะผมไม่เห็นราคานะ จ้อปูนะ จ้อปูนี่ขายไงครับ60แล้วหมูปิ้งอ่ะ ไม้ละ10 บาท12หมูปิ้ง12 บาทนะครับผม ถ้าเป็นจ้อปูนี่ก็60น่ากินนะทั้ง2เมนูเลยไส้กรอกก็มีนะคุณผู้ชมนะข้างหน้าเราเนี่ยนะ ไส้กรอกวุ้นเส้นไส้อั่วนะ <coughs> นี่ฮะข้างหน้าเราเนี่ยเนาะ น่ากินจริงๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็มีลูกค้าชาวต่างชาติ อยู่ข้างหน้าเราผมก็จะแทรกเข้าไปลำบากนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสักครู่นะ โอเคนะ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง
กินเองก็จะได้รู้ว่า
ทอดมันปลาหมึกเห็นไหมน่ากินมากนะครับเรามาต่อกันที่ตรงนี้
รักขนมจีบค่ะเป็นติ่มซำสไตล์จีนค่ะลูกค้าชิมก่อนได้ค่ะ
รักขนมจีบติ่มซำ รักขนมจีบนี่ฮะเป็นคุณผู้ชมของขึ้นชื่อนะ
ของขึ้นชื่อฝั่ง อยู่ถึงวันแค่เสาร์นี้ค่ะลูกค้า
อยู่ถึงแค่เสาเหรอ
แต่ลูกค้าถ้าทานแล้วชอบ add ไลน์หน้ากล่องได้นะคะ
ขายไงบ้างจ๊ะพี่
แล้วก็จะรู้ว่าจะซื้อได้ที่ไหน
กล่องละเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้100ตัวนี้120แต่พี่อย่าเพิ่งซื้อนะพี่ต้องชิมดูก่อนว่าชอบ
อ๋อต้องชิมก่อนเหรอว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ
ตัวนี้จะเป็นติ่มซำสไตล์จีนแท้ๆเลยค่ะลูกค้าของขึ้นชื่อฝั่งดินแดงค่ะรสชาติเขาจะไม่เหมือนทั่วๆไป
อ๋อต้องชิมเลยเนาะ โอ้ 100 กับ 120เนาะ
คราวนี้พี่ลองชิมดู ใช่
ได้เดี๋ยวผมไปชิมก่อนแล้วไง
ได้ชิมเลยค่ะ
มา feedback ขอบคุณมากครับ
พี่มาคนเดียวหรือมา
มาคนเดียวมาคนเดียว
ถ้ามาสองคนบอกได้หนูจัดให้สองที่
ได้ มาคนเดียวครับพี่
มากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รักขนมจีบ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมเนี่ยเขาให้ชิมให้ผมชิมถึง2ชิ้นเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมแค่แวะมานะแล้วมาชิมได้เขาบอกเขาอยู่ถึงแค่วันเสาร์นะคุณผู้ชมนะแต่งานเนี่ยมีวันถึง1มิถุนายนนะ2567นะครับผมฮะ ผมก็ต้องรับเขามานะแล้วก็ต้องถือไว้ในมือซ้ายเพราะไอ้กล้องนี้ถือมือขวาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเจาะในส่วนอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคุณผู้ชมฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือที่ผมยังไม่ได้ถ่ายเนี่ยตรงเนี้ยฮะเป็น รัชดาลุยสวนนะขอให้คุณผู้ชมชมตรงนี้หน่อยดีเมี่ยงปลาทู80 บาทนะครับเห็นไหมข้างหน้าเรานี้แล้วนี่ลอดช่องวัดเจดนะครับ95 บาทเห็นไหม โอ้น่าสนใจมากเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่ ต้องมาจัดเลยนะใครแบบ สายแบบเมี่ยงสายทำสายแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะเห็นไหมเมี่ยงปลาทูอะไรเอ่ย12 บาทนะ ปูอัดเห็ดหอมสลายเต้าหู้เห็นไหมครับผม ก็มาซื้อกันได้อันนี้ปั้น10คุณติ๊กผมเคยซื้อทานแล้วนะ ต้องบอกว่าดีมากเพราะว่าไส้แกให้เยอะกะหรี่ไก่เนี่ย15 บาทเนี่ยถือว่าเป็น signature ที่แบบ ให้ไส้เยอะมากนะครับผม เรามาต่อที่ร้านนี้บ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะออสเจนเขียวหวานสถานฟ้า นี่ครับผมก็
ไก่ก็ธรรมดาเนาะ
น่ากินสุดๆไปเลย ธรรมดา60นะครับ ถ้าพิเศษนี่ก็80 บาทนะครับผมก็ ใครสนใจก็มาจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับนี่ร้านนี้เลยฮะให้ดูป้ายที ออสเจนเขียวหวานสถานฟ้านะครับ ให้ดูเมนูเล็กๆน้อยๆเห็นไหมฮะเมนูเนี่ยฮะ นี่นะ ครับผมเรามาต่อกันที่ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับลูกชิ้นพอเพียงนะครับก็น่ากินเหมือนกัน เนี่ย10 บาท ไม้ละ10 บาทเท่านั้นผักฟรีนะเนี่ยผมขอให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศโดยรอบสักทีเห็นไหมครับเนี่ยฮะ บรรยากาศแบบน่าเดินเนาะคุณผู้ชม ไม้ละ10 บาทเนาะจ้า ครับผม อันนี้ก็จะเป็น เจ๊แก๋วไส้กรอกทอดนะ โอ้อันนี้ไก่แดง6 บาทเองคุณผู้ชมเห็นราคาเห็นไหม นี่ฮะ
อันนี้สอง
ราคาก็ตามภาพเลยนะครับ
อันนี้สอง
ก็สามารถที่จะ มาจิบได้เลยนะเพราะชิ้นละ6 บาทเอง โคตรโคตรถูกเลย นี่เรามาที่แพรวจันทร์ ครัวป้าวิไลนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนี่ แพรวจันทร์นะครับครัวป้าวิไลเนาะนี่ฮะ อันนี้แบบนี้กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
130ค่ะ
30เนาะ แล้วหมูที่เป็นหมูสับหมูบะช่อหมดแล้วเหรอ อ๋อหมูยังไม่ได้ลวกเหรอ ฮะหมด แล้วเหรออ๋อครับผมเสียดายหมู
ยังลวกอยู่ค่ะยังไม่สุก
จ้าจ้าจ้า ลวกแต่ยังไม่ได้สุกนะคุณผู้ชมก็จะมีผมก็เคยซื้อกินนะครับ ที่เป็นแบบหมูสับด้วยอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศขอบนอกนะฮะเนี่ยฮะ ขอบนอกของบริเวณการจัดงานเนาะคุณผู้ชมนะตอนนี้ตอนเที่ยงพอดีนะครับผมคนก็จะ พักเที่ยงนะครับก็จะมาจับจ่าย ใช้สอยมาเลือกซื้อกินข้าวกันนะครับผมอย่าง คึกคักมากมายนะครับผมนี่ฮะ หมูยอ แล้วก็ขนมปังมีแบบครบครันเลยนะครับผม ก็คุณผู้ชมมาเลือกซื้อกันได้เลยนะอ่ะถัดจากนี้นะก็จะเป็นในส่วนของ non food แล้วคุณผู้ชมก็ยังอยู่ภายบริเวณภายในงาน ไทยแท้อยู่นะครับผมเนี่ยฮะอันนี้เป็น non food นะครับผม บริเวณการจัดงานก็ถือว่า พอสมควรนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมดูมีเสื้อสวยจริงเห็นไหมครับผม ลายสวยงามนะครับผม นี่ฮะ ถักทอได้แบบ สวยงามมากเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่เป็น น่าจะเป็นการถักทอที่เป็นแบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยผมให้ดูนี่ไม่ได้แบบเพ้นสีหรือว่ามัดย้อมหรืออะไรเป็นการถักทอเลยนะฮะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นลายไหมฮะ เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นงานประณีตเนาะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นพวก น้ำหอมเครื่อง อะไรต่างๆเนาะ สร้อยคอ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะเครื่องประดับเครื่องอะไรต่างๆนะครับผม นี่สร้อยแหวนอะไรต่างๆเนาะเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นร้าน Good Night นะครับผมชมเป็นขายเสื้อนอนต่างๆน่ารักดีจริงๆนะครับผมให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมลายของร้าน Good Night นี่ฮะ ชื่อเก๋ดีนะ Good Night ร้านแบบ นอนหลับฝันดีอะไรแบบเงี้ยเสื้อนอนนะเรามาต่อที่ตรงนี้เลย นี่ร้านนี้เลยนะครับโอ้เป็นเสื้อที่แบบสวยงามเนาะ ก็เป็นแฟชั่นอีกแฟชั่นหนึ่งที่แบบ ที่สำหรับคุณสุภาพสตรีนะโอ้ตรงนี้แบบ นี่ฮะ ทั้งหมวกทั้งกระเป๋าทั้งอะไรต่างๆนี่ถือว่า โอเคเลยนะครับผม นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น accessory ของ โทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมฮะ นะฮะ ก็จะเป็นเคส iPhone เคสอะไรต่างๆ มากมายใครใช้ iPhone ใครใช้รุ่นไหนก็ลองมา เลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนี่ฮะ ร้านนี้เลย Per Case นะฮะ ร้านนี้เลย Per Case นะฮะ ว้าวก็จะมี accessory ต่างๆ เป็นจำนวนมากนะครับผมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทั้งหลายแหละเนาะ นะฮะคุณผู้ชมผมให้ดู ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราไปต่อที่ร้านอื่นกันบ้างนะ นี่เป็นขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะเป็นของคุณสุภาพสตรีเนาะอันนี้ ก็ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ร้านนี้เป็นขายรองเท้านะครับก็นี้น่าสนใจรองเท้านะเดี๋ยวผมหันกล้องให้คุณผู้ชมดูนะตรงนี้เป็นปลายของการสุดของการจัดงานแล้วเห็นไหมบรรยากาศการจัดงานก็ถือว่าโอเคนะเห็นไหมอันนี้จาก 1,250 เหลือ 490 บาทรองเท้านะก็ถือว่ามาเลือกซื้อกันได้เนาะนี่กระโปรงสวยเลยสีขาวเนาะ เราผมขอผ่านๆแล้วกันนะเพราะเสื้อ ของคุณผู้หญิงผมก็ไม่ถนัดถนีทางด้านนี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีความรู้ทางด้าน อะไรต่างๆแต่ถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมภาพบรรยากาศกันนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ นี่ข้างหน้าเรานี่ก็สวยงามนะครับผมให้คุณผู้ชมดูเห็นไหม นี่โอเคประมาณนี้มีกางเกงก็มีนะครับนี่กางเกงก็สวย นะครับผมก็อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นขายเสื้อผ้านะครับผมนี่ร้านชื่อร้านเลยนี่เลย กาสลองนะฮะชื่อร้านเก๋ดีด้วย นะครับอันนี้เป็นเพอร์เคสอีก ทางด้านหนึ่งนะครับผมนี่โอ้ เกี่ยวอ c เซสซอรี่ทางมือถือนี่เพียบเลยคุณผู้ชมดูแล้วกันนะเห็นไหม ร้านนี้เลยนะครับผมก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับ อ c เซสซอรี่อะไรต่างๆของมือถือนะครับอันนี้เป็น เป็นเสื้อผ้านะครับ สวยๆนะครับเป็นส่วน non-food นะ คุณผู้ชมก็ลอง เลือกซื้อกันได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะแพนตรงในส่วนกลางให้คุณผู้ชมดูนะบรรยากาศนะครับผมจะได้เห็นภาพบรรยากาศกันแบบชัดเจนนะฮะนี่ฮะตั้งแต่ปลายตรงนู้นเลยนะ จนมาถึงนี่ สุดตรงนี้เลยนี่คือบริเวณ area ของการจัดงานนะครับโอ้ร้านนี้ก็เสื้อสวยน่ารักจริงๆเห็นนะข้างหน้าเราเนี่ยเห็นนะฮะ เนี่ยฮะ สวยงามนะครับผมอันนี้เป็น MN Shop นะเป็นเสื้อเกี่ยวกับ กระโปรง กางเกงต่างๆก็มีหลากหลายนะครับตรงนี้เป็น Art Save World นะโอ้นี่ Art Save World นะฮะนี่ฮะเป็นขายเกี่ยวกับพวกงานศิลปะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าอีกเช่นกันนะอันนี้มาอีกแล้ว accessory สำหรับ มือถือพัดลมก็มีนี่ใคร หาพัดลมอยู่นะนี่ฮะต้องตรงนี้เลยนะครับผมเพียบเลย มาลอง เลือกซื้อกันได้เลยนะในส่วนของที่ พัดลมอะไรต่างๆเนี่ยฮะ นี่ถือว่า มีจำนวนมากมายเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะจากตรงนี้ก็มาถึงนี่ในส่วนของ food zone แล้วแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับ บริเวณการจัดงานนะในส่วนใน food zone ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ non-food zone ก็ที่อยู่ตรงนี้ที่ผมแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูก็หมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมงานมี ตั้งแต่วันที่ 21 จนไปถึงวันที่ 1 21 พฤษภาคมนะจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับนี่บรรยากาศตอนช่วงเที่ยงนะฮะตอนนี้แบบพีคเลยของคนที่ พักเที่ยงนะครับผมที่จะมา เลือกซื้อนะครับแล้วช้อปปิ้งกันนี่ฮะตอนนี้เวลา 12:14 น.นะครับผมเนี่ย วันนี้ผมมาถ่ายทำคือวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับผมนี่ให้ดู Little C สักเล็กน้อย นะว่าจะมีอุดหนุนสักชิ้นหนึ่งนะครับดูแล้วมันนุ่มจริงๆเนี่ยแค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วคุณผู้ชมครับ นี่ผมให้ดู Little C นะโอเคประมาณนี้เนาะ ครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงานไทยแท้ที่จัดขึ้นที่ห้าง Silom Complex ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมจนไปถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับเรียกว่าของกินของใช้ต่างๆมากมายพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายๆด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีศาลาแดงหรือว่า MRT ลงสถานีสีลมนะครับขอเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาที่นี่กันนะครับผมถือว่าได้อีกบรรยากาศหนึ่งของไทยๆเนาะครับผมถ้าคุณผู้ชม ถูกใจคลิปนี้ยังไงผมขอกำลังใจเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ